สวัสดีค่ะ มากำลังสิแกงเขียดน้อยค่ะพี่น้อง ยายกบอยากกินเขียด ไอ้แกงเขียดใส่ใบผัก ตำยานางก่อนค่ะ
แต่หอมแดงเขาเอิ้น
หอมแดงบ่นี่นะ บ่แม่นใบผักแม่นบ่
หอมแดงเหรอ
หอมแดงค่ะ หอมแดงก็หอมแดงค่ะ <laughs> อยากกินแต่ของลาวๆ เลย ยายกบน่ะ กินน้ำอื่นก็บ่เป็นนำหมู่ดอก กินแต่ของทางบ้าน
ๆ ธรรมชาติ
ลงโทษบ่
แต่มันมีแฮงบ่ได้
ยายละมากินของแบบลาวๆ แล้วบ่มักกับข้าวไทยๆ แล้วบ่มักกินน้ำมัน
มันยังมาหดก็ยาก แนวเคยกิน
เปลี่ยน
ของลาว
ก็เปลี่ยนดีกว่า ทันสมัยของเขาดีกว่า โอ้
ห่วย เปลี่ยนแล้วปากท้องมันบ่เปลี่ยนนะ
ปากท้องมันบ่เปลี่ยนนะ
กินแล้วก็ต้องคัก
มันแซ่บบ่ โอ้ย มาแต่สิได้ชุดนางงามนะสัว เออ ไปสิได้มาน่ะ แต่เช้าแต่เช้าแท้
เอาลุงพล
จะบอกนะว่าไปหาผู้บ่าวมาน่ะ ฮะ ไปหาผู้บ่าวมาบ่ มาให้ถามดู เร็วๆ จะซักซ่า เสียเวลา <laughs> มานี่นะ ถามไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเหรอบ่บ่วงนี่นะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วแล้ว เออ แล้วแล้วบ่จะไปเล่นนะ มานี่สิถามนี่
ไปดิป้าลุงมาลูก
ลงมาแต่รถน่ะ
เจ็บท้อง วะ
ไปเฮ็ดหยังมันจะปวดท้อง
นอนมากเนาะ
สิไปห้องน้ำบ่ ไปสั่น ก็สิไปห้องน้ำก็ฟ้าวไป ไป โอ๊ย ตื่นเด้ แกงกันเขียดน้อย กินข้าวแล้วแล้วก็สิไปเวียกจักหน่อยค่ะมื้อนี้ ไปกับหลานสาว ให้หลานสาวพาไป มื้อเช้านี้เห็นผู้บ่าวแวบๆ แล้วจักไปทางใดลงมาแล้วกะ ผู้บ่าวเฮานั่นแหละ เฮ็ดให้อยากก็จากไป
เอาเมียไปที่ว่าผู้บ่าวเพิ่นอยู่
เอ้า ผู้บ่าวสิเนาะ เดี๋ยวเด้อ อย่าให้ฉันเห็นอีกนะคะ ฉันสิคุบเอารถค่ะ ก็ย่ามื้อนี้สิไปหาผู้บ่าวใหม่เนาะย่า ไปอยู่บ่
ไปเลย
ไปรถเนาะ มันสิได้ลูกเขยเนาะ
น้องข้าหัวควน
เอาลูกเคยก่อสร้างปะยะ
เขาหลุดไหน
เขาก็จะเอาหัวมึงมาที โอ้ยสิว่าปานนั้นบ่ ลูกสาวตัวละงามกระดอก
แล้วเตรียมมันนะเขียดนะ
ใส่หม้อแล้วยะ
เอาท่านได้ใช่แล้วข้างหมอท่านหอดเนาะ
เอาหม้อฮ้อนๆแล้วก็เอาเขียดลงใช่มันก็
สบายดีพี่น้องแม่น้องบอยก็เพิ่งมาแต่วัด
ใช่มันก็ติดเบิดเลยเนาะแม่
เต้นเท้า
ยายอบจะอ่อมเขียดน้อย
ตามเขาเบื่อให้ยาย ยายต้องอ้อมเองนะคะ โอ้ย เอาเหล็กฉันได้เดี๋ยวนี้
โอ้ย ยันมันก็ขี่ก้างมันยากตำแรก
ตอบ พูดนะ
ขึ้นฮอดประจัก
คือทอดเมียแล้วท่าน
ให้แน่บ่
ขึ้นฮอดยายประจักตานะ
กลัว
ให้แน่แหละ
ไป มาแล้ว
ที่เราเขาทำเก้าเนาะ
เดี๋ยวจักหน้อยนี่กินข้าวเช้าแล้วนี่สิไปเบิ่งหมอให้
ครับไปเบิ่งให้แหละ
เจี๊ยบกับอีดาเพราะว่าเฮาสิเมื่อวาดเฮาติดกันค่ำจังหันเพน เจี๊ยบกับอีดาไปเลยได้เรื่องแล้วได้เรื่องเฮาสิโทรบอกดอก
อยากว่าน้ำพ่อใหญ่แหละนั่นน่ะ
กินแล้วเขานะ
เขายังเข้าอันเขาเช่าข่าวยาคาเสื้อให้เจ้าหรือบ่
พูดได้
อืม อืม นั่นบ่จักแล้วมันก็บ่ทันได้ดีคักบ่จักแหละ
โอ้ยนั่นก็จะหันเท่าฟลุกลงมาเท่าแล้วเนาะ เท่ากับเบิ่งข่อยนี่กู
เอาเว้าน้ำเล้าหน่อยแม่เราพันเห็นเจ้าแล้วว่า
กูจะคอยควันกูก็ควันเห็นอยู่กูคืน
แน่
แหน่
ว่าจะเสีย
อันนี้แน่ละไปเฮ็ดกันอยู่คู่คืนว่าจัน
เราก็ควันเห็นกูก็ควันเห็นอยู่กูคืนอยู่
พันว่านะไดเล่าชูกันพังเลยกูว่า
โอ้ยควันเห็นไก่ไปเลย
อ่ะ อ่ะ เออเออเออ เออเออ
เออ
เป็นยังดอก
ยัง
แล้ว
ค่ำเลยอันนี้ยังไม่เชื่อของฝัน
แล้วสิอ้อมเขียดน้อยอยู่นี่ ทำไปหาบ่ เออเออ
โอ้ย เดี๋ยวของบอกอยู่เด้อ ของว่าให้
อืม
ไปอยู่ใกล้แล้วให้ไปเบิ่ง
เป็นอะไรลอยนะ
เบิ่งนะผู้ทางหลังนะ
เขาเลือดเขายังนะใครแล้ว
ไม่ใหญ่เอ้ยไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อยู่จากว่าวน้ำนะ
เออ
เนาะสังขารเลยรอ อืม อืม เออ
อย่าเฮ็ดกิน
อืม
มันใจสิขาดแล้วเนี่ยมันขึ้นฮอดพ่อใหญ่นะเว้านะมาแน่
ปูปูปูจ้าไวไว
เว้านะแม่
อ้าว หมอ
เช้าแล้วบ่
กินแล้ว
เท่าแล้วก็จ้ะ
เช้าบ่
มาซ้อน
ปะจิเงือกหัวก็เว้าที่ละไปจิเงือกหัวซื่อๆ
เฮ้ยดีใจแฮงพ่อใหญ่โทรหา ดีใจคักดีใจแฮง พูด เอาเราบ่เว้าแล้วเราย่าแล้ว
ไปแล้ว
เราย่าแล้วเราบ่เว้าแล้ว
นั่งอยู่
<laughs> ยัง
บอกนะแม่บอกพ่อใหญ่นะแม่ เช้าไวๆมาหาผ้าทอดว่าสิ
นอนเฮือน
เออมานอนเฮือนเฮาเออ
พ่อใหญ่แล้วว่าเราบ่มาแล้วเราอยู่น้ำป่านินแล้วว่า แม่นบ่พ่อใหญ่อยู่น้ำป่านินบ่
บ่ได้กินซ้ำ
<laughs> มาเล่นนะพี่น้องกองไก่มาเล่นกองทรายอยู่นี่นะ อยู่กับผู้ใดเด่นนี่นะ อยู่กับมอม พาอันเขาให้เล่นน้ำมอมบ่ เออ เอามาได้ไหม สวัสดีพี่น้องกองไก่นะแม่
เออก็ห้องไหว
โอ้ยว่าไว้แท้บ่ได้ยินเด้
ไว้ที่ก้าห้องไหว
<laughs> อากะเล่นทรายอยู่พี่น้องเอ้ย เขาให้เอาน้องบ่มื้อนี้นะ ฮะ เขาให้เอามอมบ่ เอา
Happy birthday to you.
ง่ะร้องเพลงก็เป็นเอาไหมดู
Happy birthday to you.
Happy birthday
<laughs> ไปเด้อไปหาผ้าเด้อบ่ไปบ่ ไปหาน้องผ้า เด้ออยู่เฮือน ไปน้ำลังบ่ ไปเล่นน้ำมอมบ่ มาแกงเขียดน้อยพี่น้องเอ้ย แกงเขียดน้อยก่อน
มื้อนี้เจ๊เจี๊ยบโชว์ฝีมืออ่อมเขียดน้อยให้ยายกบ แซ่บบ่บุ
แซ่บ
แล้วรีโมทมาให้แล้ว
เอามันกินได้ได้เจ๊
ต้องแซ่บค่ะ
เอาแบบกินได้นะคะคุณเจ๊
อาหารลาวฉันถนัดอยู่นะคะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กิน
ฉันเก่งแล้วเนาะ
<laughs>
แกงแล้วจะกินก็กินนะคะ ไม่กินก็ไม่ต้องกิน
อะค่ะ <laughs> โอ้ยคุ้นๆว่าคำนี้ <laughs> มีอะไรก็
โอ้ยคนเธอเด้อ
ใส่อิหยังแหน่
แกงผัก เอ้ย <coughs> แกงเขียดน้อยใส่เห็ดโบดน้ำแน่
ใส่อิหยังแหน่เจ๊ บอกบ่แม่นว่ามีอะไรก็ใส่ๆแหละ
ใส่ใจลงไปค่ะ จะได้อร่อยอร่อย แซ่บบ่แซ่บก็กินแล้วนะยายออบ เออ
กินโลดน้องผาว่ะ อ่ะลองทำมาซิม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะให้รอข้าวเบื่อสุกก่อนตัวขนแห้งอะไรรอนี่
พอดีแล้วออม
เดี๋ยวก็น้ำ
แล้วเก็บท่านมาใส่นี่เยอะกว่าที่ต้ม
อ้อออกออกโอเคค่ะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอ้ย
น่ากินอยู่นะ
อร่อยอร่อย อร่อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักก่อน เอาถ้วยมาด้วย เอาถ้วยมา ถ้วยมา
อู้น่ากินน่ากิน ผักเยอะๆ
จึกไว้
จนมุ่นจนเคาะเบิดนี่
อีหยังเนาะอันนี้นะ
เพื่อยัง
ใบหัวซิ่งขาย ฮะ
ไปแบ่งมา
แบ่งแบ่งแบ่งเมื่อวัดแน่
เอาถ้วยน้อยมาแบ่งมาเพนกันไป เอาเมื่อเพนก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยตักกิน เสร็จเรียบร้อยกินเลยไอ้อบ กินเลยกินเลย
มาเด้อมาเด้ อกินข้าวเช้ากั้นข้าวเช้าน้องกันเด้อ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
พี่น้องลูกหลาน
กับข้าวก็ถ้วยเดียวนะครับพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินหลายอย่างดอกค่ะ คลิปนี้ก็จะฝากไว้ซ้ำนี้เลยเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ